โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ ตั้งอยู่เลขที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า หมู่ที่ แปด ตำบลลาดแค อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยห้า คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สิบเก้า คน ปัจจุบันบริหารงานโดยนายภัทราวุฒิอิ่มจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ นายอรุณบุญพาเกิด รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ นายสยามเทียนสีม่วง ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ โรงเรียนบ้านหนองใหญ่มีโครงสร้างการบริหารงาน สี่ ฝ่าย ดังนี้ หนึ่ง นางสาวชนิษฐาอุทธา หัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการ สอง นายสิทธิศักดิ์อุ้ยโพนทอง หัวหน้ากลุ่มบริหารงบประมาณ สาม นางสมทรงนิ่มแสวงกุล หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล และ สี่ นายอัครวุฒิศรีวิไล หัวหน้ากลุ่มบริหารทั่วไป ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ มีนายกมลทัศน์ศรีทรงเมือง ดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และนางบุญช่วยวงวรรณา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลลาดแค เป็นผู้สนับสนุนสถานศึกษา รางวัลของนักเรียน เด็กหญิงณประภัสปิ่นบาง ผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการบรรณาธิการกิจ ในการเขียนความประทับใจที่มีต่อพระราชกรณียกิจ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เด็กหญิงกนกกรภูโสภา ได้รับรางวัล เหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันการออกแบบร่าง Sketch Design ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก การแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียน เด็กหญิงเมษาศรีฤทธิ์ ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันการออกแบบร่าง Sketch Design ระดับชั้นมัธยมศึกษา ปีที่ หนึ่งถึงสาม และเด็กหญิงสศิวิมลแดงคำ ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันจิตรกรรมเทคนิคผสม Mixed Media ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลของผู้บริหารสถานศึกษา นายภัทราวุฒิอิ่มจันทร์ ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาผู้นิเทศภายในสถานศึกษา นายอรุณบุญพาเกิด รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ ได้รับโล่เกียรติคุณศิษย์เก่าดีเด่น เนื่องในโอกาสครบรอบ หกสิบ ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ รางวัลครู นายจาตุรนต์ศรีไทย ได้รับรางวัลผลงานครูดีเด่น พลัก โคดดิ้ง ระดับประถมศึกษา รางวัลดีเยี่ยม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice วิทยาการคำนวณ และการออกแบบเทคโนโลยี นายสิทธิศักดิ์อุ้ยพลทอง ได้รับรางวัลการประเมิน การปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับดีเยี่ยม ประเภท ครู ผู้สร้างสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล กลุ่มสาระการเรียนรู้ คณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ บี อี ซี Content Center และนายณัฐพลโพอ่อง ครูผู้สอนรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ จิตรกรรมเทคนิคสื่อผสม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม การแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียน รางวัลของสถานศึกษา ผ่านการรับรองโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับสองดาว ตามกิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลสถานศึกษาปลอดบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ระดับพื้นฐาน จากสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สอง จังหวัดพิษณุโลก รางวัลระดับดีมาก การประกวดข่าวแผ่นเดียว One Page News Contest ระดับเขตพื้นที่การศึกษา
ผลการดำเนินงานตามการประกันภายนอกสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ ระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานดังนี้ ระดับการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย เด็กมีการเจริญเติบโตสมวัย สุขภาพแข็งแรง และมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว มีพัฒนาการด้านสติปัญญา เรียนรู้ และสร้างสรรค์ มีพัฒนาการด้านภาษา และการสื่อสาร มีพัฒนาการด้านอารมณ์ และจิตใจ มีพัฒนาการด้านสังคม และคุณธรรม มาตรฐานที่สอง การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย โรงเรียนมีวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย กำหนดกลยุทธ์ และเป้าหมายของสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ผู้บริหารสถานศึกษา มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล มีการพัฒนาวิชาชีพผู้บริหาร ครู ผู้ดูแลเด็ก และบุคลากรทางการศึกษาที่เกี่ยวข้อง มีการนิเทศครู ผู้ดูแลเด็ก และประเมินผลการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ มีการใช้สื่อสนับสนุน การจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างพอเพียงและปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ที่มีความมั่นคงและปลอดภัยสำหรับเด็กปฐมวัย มีการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ อุบัติเหตุ ภัยพิบัติ และอัคคีภัย มีกระบวนการเฝ้าระวัง คัดกรองเบื้องต้น สำหรับเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือ มีการสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก มาตรฐานที่สาม การพัฒนาคุณภาพ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้เด็กปฐมวัย มีหลักสูตรและแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่เหมาะสมกับวัย ครูมีกระบวนการติดตาม การวัดและประเมินผล การเจริญเติบโต และพัฒนาการอย่างเป็นระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษากำหนด ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้เพื่อพัฒนาต่อยอดในการดำรงชีวิต มาตรฐานที่สอง การพัฒนาคุณภาพ การบริหารจัดการสถานศึกษา มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา มีนโยบายและทิศทางการบริหารสถานศึกษาที่กำหนด สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการ และกำหนดกลยุทธ์ แผนงานของสถานศึกษาอย่างมีส่วนร่วมของครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง สถานศึกษาพัฒนาจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล จัดทำแผนงานและการดำเนินงาน ด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา มีกระบวนการนิเทศ การปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการใช้สื่อ อุปกรณ์ ระบบเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา มีการจัดสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ที่ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ มีแนวทางป้องกันโรค อุบัติเหตุ อุบัติภัย และภัยพิบัติอย่างทันท่วงที มีระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน ให้คำปรึกษาและพัฒนาผู้เรียนในสถานศึกษา มีการเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน เพื่อให้ความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาผู้เรียน เป็นการประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองทราบ การจัดกิจกรรมในสถานศึกษา มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ครูมีการออกแบบหลักสูตร และแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ และคำนึงถึงความต้องการของผู้เรียน ครูมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างหลากหลาย เป็นระบบและต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ จะมุ่งมั่นดำเนินการประกันคุณภาพสถานศึกษา ทั้งภายในและภายนอก เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน และนำไปสู่โรงเรียนดีของชุมชน พัฒนานวัตกรรม สร้างนักเรียนคุณภาพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนต่อไป ที่นี่ โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ ยิ้ม ไหว้ ทักทายกัน